สวัสดีครับ ก็ผมกรณ์นะครับ จากเรื่องที่ เกิดขึ้นที่ ได้เจอกันมานะครับ ก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผม จะทำออกมาขอโทษ อย่างเป็นทางการนะครับ กับเรื่องที่เกิดขึ้น ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คือ ผมอยากจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ เพื่อนๆ และทุกคนในสังคมได้ฟังกันทั้งหมดนะครับ ว่าเรื่องราวจริงๆแล้วมันเป็นยังไงมายังไงบ้าง แล้วก็ ตอนเนี้ยผมไม่ได้แก้ตัวหรือไม่ได้อะไรเลย คือจะด่าอะไรหรือจะคอมเมนต์อะไรผมยอมรับทั้งหมดนะครับ ก็คือตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ เริ่มเรื่องนี้เลยก็คือ เรื่องน้องกี้นะครับ ก็ ที่เป็นข่าวกันไปโด่งดังกันไปเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็คืออย่างนี้ วันแรกเนี่ยนะครับ ที่มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็คือเป็นวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 เดือน 5 น่าจะใช่นะครับ ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือเดือนพฤษภานั่นแหละนะครับ ที่เป็นงานรับปริญญานะครับของดีเจปุ๊กลุกนะครับดีเจในสังกัดเราเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งสนิทสนมกันกับน้องกี้ก็ไปงานรับปริญญากันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนเย็นเนี่ยนะครับ ก็ มีสายโทรศัพท์เข้ามาจากคุณแม่น้องกี้ว่า น้องกี้จะมาบ้านพี่กรณ์นะ ตอนเย็นผมก็บอกโอเคได้เลยครับ คุณแม่เดี๋ยวยังไงกรณ์ดูแลน้องให้นะครับ เราก็ติดต่อน้องไม่ได้นะครับ ติดต่อน้องไม่ได้เลย ประมาณช่วงเย็นๆน่ะหัวค่ำอะครับ เราก็เลยแบบงงว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็พยายามติดต่อสักพักหนึ่งตอนประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆนะครับ น้องก็เปิดประตูบ้านเข้ามา แล้วก็เราก็โทรบอกแม่น้องกี้ว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไร เจอน้องแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราไปถ่ายรูปกันนะครับ ไปถ่ายรูป PR ของห้องนั่นแหละนะครับ ก็ถ่ายรูปและหลังจากถ่ายรูปเนี่ยตอนเราไปส่งน้องกลับบ้านนะครับ ก็เหลือผมกับน้อง2คนในรถนะครับ น้องก็ทำท่าทางอึดอัดอึดอัดแบบ เหมือนมีอะไรอยู่ในใจสักอย่าง แล้วน้องก็พูดขึ้นมาว่า พี่กรณ์ถ้าหนูเล่าเรื่องนี้ให้พี่กรณ์ฟังเนี่ย พี่กรณ์อย่าเอาไปบอกใครนะ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็แบบกี้มีเรื่องอะไรกี้เล่าให้พี่กรณ์ฟังได้เลยนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับ น้องก็เล่าว่าคือวันนั้นเนี่ย วันที่ไปงานรับปริญญา จำได้ไหมที่กี้มาบ้านพี่กรณ์ช้า นั่นแหละกี้ไปกับพี่ณัฐภพ เนี่ยนะครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็เลยถามกี้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหม มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าได้นัดพบได้ทำอะไรไหมน้องกี้ก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรจริงๆพี่กรณ์หนูสาบานมันไม่ได้ทำอะไรจริงๆให้หนูไปตรวจหรืออะไรก็ได้มันไม่ได้ทำจริงๆเราก็เชื่อน้องว่าโอเคไม่มีอะไรนะครับตัวผมเองตอนนั้น ก็รู้แค่ว่าโอเคน้องไม่ได้โดนอะไรก็โอเคแล้วนะครับผมก็เลยบอกน้องว่าโอเคงั้นน้องกี้ฟังพี่กรณ์นะ น้องกี้อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดเพราะว่าถ้าหนูพูดไปเนี่ยคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดแล้วก็จะเอาไปพูดในทางเสียหายได้โดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็บอกว่านัดพบเนี่ยไม่โอเคนะพี่กรณ์ไม่ให้คบพี่กรณ์ไม่ให้คบจริงๆมันไม่โอเคมากๆผมก็โทรไปบอกแม่น้องกี้แต่เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นแค่ผมน้องกี้แล้วก็คุณแม่โดยที่เราไม่ได้บอกคนอื่นเลยจริงๆเพราะว่า อย่างที่บอกไปผมไม่รู้จริงๆว่าเรื่องเนี้ยมันผิดกฎหมายนะตอนนั้นผมรู้แค่ว่า ตอนนั้นน่ะเราอยากจะปกป้องน้องกี้จาก ปากคนอื่นที่จะเอาไปพูดแบบผิดพลาดหรือผิดไปโดยที่ยังไม่รู้อะไรเลยเราก็เลยโทรไปบอกแม่นะครับคุณแม่เขาก็น่ารักมากก็บอกว่าโอเคคุณแม่รู้เรื่องหมดแล้วว่าเนี่ยชอบกับพี่คนนึงผมก็เลยบอกคุณแม่ไปว่ามันไม่โอเคคุณแม่ขอร้องไม่อยากให้คบกับคนนี้ถ้าน้องจะมีแฟนก็อยากให้เป็นรุ่นเดียวกันหรือแบบ เจอกันแล้วคบกันจริงๆมากกว่าไม่อยากให้คบกับผู้ชายคนนี้เพราะว่า มันจีบไปเรื่อยเดี๋ยวก็จีบคนนั้นเดี๋ยวก็จีบคนนี้อะไรแบบนี้นะครับผมก็พูดไปตรงๆคือผมออกมาครั้งนี้คือการ ขอโทษจริงๆคือผมผิดแล้วจริงๆครับคือไม่ได้จะแก้ตัวอะไรแต่มาเล่าให้ฟังจะได้เข้าใจและเคลียร์ทุกประเด็นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็คือ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมา4 เดือนมั้งครับเนี่ยจนถึงเดือน8เนี่ยครับก็คือสิงหาคมที่มันเกิดเรื่องนะครับมันไม่มีเรื่องอะไรเลยไม่มีอะไรน้องก็ไม่ทักนัดพบไปนัดพบก็งงว่าทำไม น้องกี้ถึงเปลี่ยนไปมีการหลอกถามหลายๆอย่างแบบหลอกถามน้องว่าอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งน้องก็จะมาบอกผมตลอดผมก็บอกเอาละมาหลอกถามน้องอีกแล้วนู่นนี่นั่นคือ ยังไงผมก็ยืนยันว่าน้องกี้อย่าไปยุ่งนะครับแต่เวลาน้องโทรมาหาผมผมก็จะทำงานแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยได้ว่างคุยมากเพราะว่าน้องก็เด็กอะนะตามสไตล์เด็กก็จะแบบพี่กรณ์หนูอยากคุยผมก็จะบอกไม่ได้น้องกี้ห้ามเด็ดขาดมันก็คือการห้ามกันมาตลอดนะครับแต่เรื่องเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าน้อง <laughs> คนอื่นอะรู้เรื่องนี้ได้ยังไงแล้วกันนะครับก็คือมีคนอื่นที่รู้เรื่องนี้นะครับแล้วมันก็เลยทำให้ เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ มีการพูดออกไปในโซเชียลแล้วก็ผมเองที่เป็นคนพูดชื่อน้อง นั่นแหละนะครับแต่สุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ย มันจบที่น้องไม่เคยโดนอะไรยืนยันเลยนะครับตอนนี้ใครที่ยังเข้าใจผิดอยู่น้องไม่เคยโดนอะไรจริงๆนะครับแล้วก็จนคุณแม่ต้องเอาผลตรวจออกมาอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยเรื่องที่ ผมปกป้องคือตอนนั้นผมยอมรับว่าผมเข้าไปเสือกเองด้วยซ้ำเรื่องตอนแรกเลยมันเกิดจากอาลอนโซใช่ไหมครับแล้วพอผมเข้าไปเสือกมันก็เลยกลายเป็นว่าโยงมาถึงประเด็นนี้ แล้วก็เลยถูก มองว่าปกป้องนัดพบ อันนี้ผมยอมรับว่า ผมผิดตรงไหนที่ผมผิดคือผมยอมรับทั้งหมดจริงๆคือไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่คืออยากจะให้เข้าใจแค่ว่าที่ตอนนั้นเนี่ยผมปกป้องหรือที่ผมทำทั้งหมดอ่ะ เพราะผมคิดแค่ว่าน้องไม่โดนอะไรก็คือจบแล้วแต่ความจริงแล้วเนี่ย พอหลังจากที่เกิดเรื่อง ทุกอย่าง มีคนบอกว่า คลิปที่หลุดออกไปมันคืออะไรที่หลุดการพูดอันนั้นคือคลิปการประชุมครับคือเป็นเสียงการประชุมของห้องเราที่หลังจากเกิดเรื่องนะครับเราประชุมกัน60คนนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถบอกได้หรอกว่าใครเป็นคนอัดเสียงออกไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เราประชุมกันเพื่อที่จะตกลงเรื่องการไล่นัดพบออกจากการเป็นดีเจ นะครับอันนั้นคือการประชุมที่เราประชุมกันแล้วก็หลังจากนั้นตอนที่พี่ก๊อฟปล่อยเสียงออกมาปล่อยคลิปอันสุดท้ายออกมาครับ ผมก็ยังแบบจะทำยังไงวะแบบจะทำยังไงให้ชนะดีคือใจผมมันอยากเอาชนะมากตอนนั้นนะ จนผมไปเจอ รุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นตำรวจเขาก็โทรมานะครับบอกว่ากรหยุดเถอะคือ กรรู้ไหมว่าภาพผู้เยาว์อ่ะ มันผิดตั้งแต่ แค่ไปคอนโดขึ้นคอนโดไปด้วยกันแล้วเพราะว่าเจตนามันเป็นอย่างนั้นไปแล้ว ไม่ว่าน้องจะโดนหรือไม่โดนเนี่ย มันก็ผิดไปแล้ว ผมสามารถแจ้งความจับนัดพบเลยก็ได้นะอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยคิดได้ว่าอ่ะชิบหายแล้วกูผิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็น่าจะกระจ่างแล้วนะครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร ลองไล่ฟังดูคลิปหลายๆอันแล้วก็ลองดูคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วกันนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วผมก็ได้บทเรียนแล้วว่า ว่าการที่ผมทำตัวแบบเนี้ยมันไม่ดีหรอกกับการอยากเอาชนะตลอดหรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับข้อสรุปก็คือนัดพบก็โดนออกจากการเป็นดีเจนะครับแล้วก็พี่เบนซ์ที่มีเรื่องอะไรของเขานะครับซึ่งผมก็คงจะไม่ยุ่งแล้วกันนะครับก็ โดนพักงานการเป็นดีเจไปก่อนนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็คงจะต้องรับผิดชอบโดยการ ขอหายไปจากการเป็นดีเจสักระยะหนึ่งผมก็ไม่รู้ ว่า ว่านานแค่ไหนนะครับแต่ก็ ยังไงผมขอร้อง ทุกท่านจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมผิดพลาดแค่คนเดียวไม่ต้องไปเหมารวมน้องๆดีเจในสังกัดผมคือจะด่ามาด่าผมคนเดียวไม่ต้องด่าคนอื่นยังไงเรื่องนี้ผมขอแค่ผมคนเดียวแล้วกันนะครับขอโทษจริงๆแล้วก็ขอโทษพี่ก๊อฟขอโทษพี่มิกกี้ขอโทษคุณแม่ขอโทษทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ขอโทษทีมงาน Talk Talk ด้วยนะครับที่ ผมทำให้มันวุ่นวายขนาดนี้แล้วก็ ต้องมีปัญหาขนาดนี้นะครับ ถ้าจะด่าที่ผมคนเดียวนะครับขอบคุณมากครับ
นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันหรือเปล่า นานแล้วที่ไม่ได้เจอเธอคิดถึงกันบ้างไหม โอ้ โอ้คิดถึงเธอขนาดไหนจะทำให้เธอได้รู้กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน